สรุปข่าวสารแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับช่อง Aranman Fanmanu โดยมีข่าวเด่นประเด็นร้อนดังนี้ บอล เอฟ เอ คัพ comeback และนี่คือรายชื่อ ห้า ผู้เล่นผีที่ควรลงตัวจริงนัดเปิดบ้านต้อนรับมิดเดิลสโบ โดยคืนวันศุกร์นี้เวลาตีสามแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะมีคิวเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของมิดเดิลสโบจากแชมเปี้ยนชิพในศึก เอฟ เอ คัพโดยสื่ออย่างแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิวได้นำบทความที่น่าสนใจเกี่ยวกับนักเตะ ห้า คนที่ควรจะลงเล่นเป็นตัวจริงในแมตช์นี้ หนึ่ง. เจสซี่ ลินการ์ด เมื่ออองโตนี่ มาซิเยลและอามัด ดีโลแอนด์ดอนนี่ ฟันเดเบกถูกยืมตัวไปนั้นแถมเมสันกรีนวูดก็มีคดีความอยู่ในขณะนี้ แถมนัดนี้ก็เป็นการเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนจากมิดเดิลสโบซึ่งเป็นทีมจากแชมเปี้ยนชิพที่ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก แถมลินการ์ดก็เพิ่งอกหักจากการถูกยกเลิกการย้ายไปยืมตัวกับนิวคาสเซิล นัดนี้จึงจำเป็นอย่างยิ่งที่จะส่งเขาลงเล่นเป็นตัวจริงตั้งแต่นาทีแรก เพื่อมหาเทพเจสซี่จะโชว์ฟอร์มได้ดีและครึ่งฤดูกาลที่เหลือเขาอาจจะแฮปปี้และต่อสัญญากับผีแดงก็ได้นะครับ สอง. พอล ป็อกบา หลังจากมีอาการบาดเจ็บและหายไปนานนั้น ตอนนี้กองกลางช่างตัดผมทีมชาติฝรั่งเศสก็สามารถกลับมาลงซ้อมได้แล้ว ซึ่งถ้าสภาพร่างกายเขาพอที่จะลงสนามได้ราฟ รังนิกก็ควรให้โอกาสเขาในเกมนี้เป็นอย่างยิ่ง ส่วนเหตุผลนั้นก็คล้ายๆกับเจสซี่ลินการ์ดนั่นก็คือแมตช์นี้เจอกับมิดเดิลสโบซึ่งถือว่าเป็นคู่แข่งที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก และถ้าเขากลับมาโชว์ฟอร์มได้สุดโดดเด่นเมื่อไหร่ เขาอาจจะเป็นฟันเฟืองสำคัญที่จะพายูไนเต็ดนั้นจบอันดับ top four สาม. ดีนเฮนเดอร์สัน เป็นไปได้ยากมากถ้าฤดูกาลนี้ดีนเฮนเดอร์สันคิดจะแย่งตำแหน่งผู้รักษาประตูมือหนึ่งจากดาบิดเดเคอาร์แต่อย่างน้อยในเกมนี้เขาก็ควรได้ลงเล่นบ้างเพราะเป็นเกม เอฟ เอ คัพและคู่แข่งก็ไม่ได้แข็งแกร่งอะไรมากนัก แถมเขาก็เพิ่งอกหักเพราะไม่ได้รับอนุญาตให้ย้ายทีมแบบยืมตัว ฉะนั้นการปล่อยให้เขามีโอกาสได้ลงเล่นในเกมบอลถ้วยบ้างน่าจะเป็นการรักษาขวัญกำลังใจเขาได้ดีที่สุด สี่. มาคัส แรดฟอร์ด แม้จะสามารถทำประตูในสองนัดล่าสุดได้แต่ต้องบอกเลยว่ากองหน้าเบอร์สิบของทีมแมนยูไนเต็ดนั้นคงไม่มีความสุขมากนัก เนื่องจากว่าเขาต้องตกเป็นตัวสำรองของแองโทนี อิเลงกาดาวรุ่งชาวสวีเดน ซึ่งถ้านัดนี้เขามีโอกาสได้ลงเล่นเป็นตัวจริง เราอาจจะได้เห็นประตูที่สามของเขาต่อเนื่องก็ได้นะ ห้า. ฮานิบาล เมสบรี หลังจากที่โชว์ฟอร์มสุดโดดเด่นในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพกับทีมชาติตุนิเซียนั้น เพลย์เมคเกอร์ดาวรุ่งหัวฟูก็น่าจะมีโอกาสลงเล่นในทีมชุดใหญ่กับทีมปีศาจแดงได้แล้ว เนื่องจากตอนนี้ทีมปีศาจแดงก็ปล่อยตัวสำรองให้ทีมอื่นยืมตัวตั้งหลายคน ดังนั้นเกมนี้อาจจะเป็นโอกาสดีที่จะปล่อยให้น้องหนูฮันนิบาลเมสบี้ได้โชว์ผลงานในทีมชุดใหญ่อย่างเต็มตัว หลวงพ่อเดเซฟต่อเนื่องจนได้ขึ้นแท่นเป็น Player of the Month ในเดือนมกราคม ปิดท้ายด้วยข่าวดีของดาบิด เดเคอาที่ประกาศศักดาเป็นผู้เล่นยอดเยี่ยมในเดือนมกราคมของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ก็ขอให้ทำผลงานดีๆให้ได้ต่อเนื่องนะครับ หลวงพ่อเด ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์ ถ้าคุณเป็นเด็กผีเราเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกันจ้า